สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูฝ้ายจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะประดิษฐ์หุ่นไล่กาโยกเยกค่ะ เด็กๆอยากเห็นหน้าตาหุ่นไล่กาโยกเยกหรือยังคะ ถ้าอยากเห็นแล้วครูฝ้ายจะพาไปดูวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ตามมาค่ะ อุปกรณ์การทำนะคะ มีกระดาษค่ะ ใบงานที่คุณครูฝ้ายให้ไปนะคะเด็กๆ สีเทียนค่ะ กาว และก็กรรไกรค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำสีเทียนมาระบายสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ เด็กๆชอบสีไหนเด็กๆระบายได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าระบายออกนอกเส้นนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เก็บสีให้ใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ คือการใช้กรรไกรนะคะ ตัดกระดาษค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองมาช่วยตัดกระดาษนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นสิ่งของมีคมค่ะ ถ้าเด็กๆใช้เองจะทำให้บาดนิ้วและเลือดออกได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองมาช่วยตัดกระดาษได้เลยนะคะ ตัดไปตามแนวอย่างนี้เลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องนั่งดูคุณพ่อคุณแม่ตัดกระดาษนะคะ นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ 1 ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกระดาษชิ้นที่2นะคะ เป็นตัวหุ่นไล่กาค่ะ เสร็จแล้วค่ะชิ้นที่2เศษกระดาษนะคะ เด็กๆต้องนำไปทิ้งถังขยะนะคะ เพื่อความสะอาดของบ้านเราค่ะ อย่าลืมไปทิ้งถังขยะนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆพับนะคะ ตามรอยปะได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆพับลงไปเลยนะคะ เด็กๆเห็นฝั่งนี้ไหมคะ ฝั่งที่เป็นเมล็ดข้าวค่ะ ให้เด็กๆวางไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ นำหุ่นไล่กานะคะ กลับด้านมาด้านหลังค่ะ ทากาวส่วนที่เป็นตรงส่วนด้านกางเกงนะคะ เด็กๆทากาวลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว พลิกกลับมาเลยค่ะ เด็กๆแปะหุ่นไล่กาลงไปตรง ใกล้ๆเมล็ดข้าวได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หุ่นไล่กาโยกเยกค่ะ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ วิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆใช้ปลายนิ้วนะคะ กดไปที่กระดาษเบาๆค่ะ ก็จะเป็นหุ่นไล่กาโยกเยกแล้วค่ะ